สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้ทิ้งคิดคลับกลับมาแล้วนี่คือเวลาของเรานะคะเวลาของการแบ่งปันกันค่ะที่นี่แหละสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด แบ่งปันกันโดยฝากคำถามไว้ที่หมายเลขหนึ่งหกสี่สี่สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด นะคะหรือว่าจะแบ่งปันโดยฝาก ไว้ในกล่องข้อความเข้าไปกดไลค์ Facebook หาคำว่าทิ้งนะคะแล้วก็ฝากไว้ในกล่องข้อความทำไมถึงต้องกดไลค์กดไลค์ก็มีหนึ่งเพื่อที่เราจะได้รู้จักกันว่าคุณเป็นใครกันบ้างสองเพื่อที่จะแบ่งปันธรรมะธรรมชาติที่มีในเพจทิ้งเนี่ยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นการให้กันแล้วนะมาค่ะวันนี้วันนี้มีคำถามจากคุณวิสา คุณวิสาถามมาว่ารักแบบไหนถึงจะมีความสุขอืมเราก็ผ่านวันวาเลนไทน์มาแล้วเนาะวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นเป็นวันวาเลนไทน์ซึ่งโอ้โหในข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะคะก็บอกว่า บ้านเราเนี่ยคนไทยเนี่ย รับรู้หรือว่ามีมีกิจกรรมกับวันวาเลนไทน์เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะมากที่สุดเลยเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศที่อยู่ในแถบเอเชียเราเนี่ยนะคะ แล้ว เราก็รับรู้ในเรื่องของความรักของวันวาเลนไทน์ เราก็เลยชวนกันมารับรู้มาทำกิจกรรมเรื่องความรักที่เหนือความรักยิ่งยิ่งขึ้นนั่นก็คือความมีเมตตาต่อกันนะคะความมีเมตตาต่อกันอภัยให้กันเสียสละให้กันแล้วไม่ได้ยึดเอามาเป็นเจ้าของเนี่ยมันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มันเป็นความรักที่เราน่าจะส่งเสริมให้มีขึ้นในสังคมของเรามากๆนะคะ คุณ วิสาถามว่ารักแบบไหนถึงจะมีความสุขก็รักแบบนี้แหละค่ะ รักโดยที่ ถ้าเปรียบเทียบความรักมันเหมือนการให้ความรู้สึกที่ดีๆต่อกันเนาะ เรามีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันอย่างเช่นไปสัมภาษณ์ดาราเป็นแฟนกันหรือยังบอกยังยังคบกันอยู่แต่ว่าเราก็มีความรู้สึกดีๆให้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็น คำคำหนึ่งที่ใช้แทนความรักแทนการให้แทนการแบ่งปันได้เพราะว่าเมื่อเรารักใครเราก็อยากจะให้อยากจะแบ่งปันทีนี้พอให้ความรักกับเขาไปเนี่ย แล้วเราอยากได้กลับคืนโอ้โหอันนี้ทุกข์หนัก อยากได้กลับคืนหมายถึงว่าฉันให้ความรักกับเธอเต็มร้อยแต่เธอให้มาแค่ยี่สิบ หรือไม่ให้เลยอันนี้เศร้าละ อันนี้ทุกข์ละนะคะ เราถ้ามองว่าความรัก คือการให้ความรักคือการแบ่งปันความรักคือทำให้ คนที่มีความรักเนี่ยมีความสุข เราก็จะให้แล้วให้เลยรักแล้วก็รักเลยไม่ต้องมา ต้องตอบแทนนะไม่ต้องมามีเงื่อนไขอะไรต่อกันอันเนี้ยมันจะยกระดับความรักแบบ ยึดครองเป็นเจ้าของ มันจะเป็นความรักแบบ เสียสละ เป็นความรักที่สละกิเลสออกไปนะคะ มันก็จะทำให้เรามีความสุขได้ รักแบบเนี้ยถึงจะมีความสุข แล้วต้องฝึก ถ้าเราไม่ฝึก มันก็หมายถึงว่า เราก็ยังจะจมแบบเดิมๆของเรา อยู่กับความเคยชินแบบเดิมๆของเราคือ ให้ต้องได้มา ให้ไปต้องได้มา แล้วซ้ำมิหนำ มิหนำซ้ำ <laughs> ก็ยังเปรียบเทียบด้วย อุ้ยคนนี้เรารักเขา เขารักเราตอบ แต่คนนี้เรารักเขา เขาไม่รักเราตอบ เขารักเราเราน้อยกว่า โอ้โห เยอะ มันเยอะนะคะ ก็เลยชวนง่ายๆเลย รักใครแล้วทิ้งคิด ใจมันจะเป็นอิสระ ถ้าคิดเนี่ยเราคิดส่วนใหญ่แล้วก็จะคิดครอบครองเป็นเจ้าของคิดอยากได้กลับคืนมาคิดเปรียบเทียบอุ้ยสารพัดความคิด รักแล้วก็รัก รักก็คือรัก รักคือการให้ หมายถึงการให้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ หมายถึงการสละกิเลสออกไปจากใจเราอย่างหนึ่งเหมือนกัน อันเนี้ยมันจะทำให้เรามีความสุขที่ได้รัก แล้วเราก็จะรักคนทั้งโลกได้ และสิ่งที่จะนำมาก็คือความสุขของใจของคนที่มีความรักให้กับคนทั้งโลกนี่แหละ ก็คือเราเองนี่แหละนะคะ เริ่มต้นจากตัวของเราเอง แล้วรัศมีความรักมันก็จะแผ่ออกไปรอบๆกว้างไกลยิ่งขึ้น ก็ขอให้ทุกหัวใจที่มีความรักมีความสุขกันทั่วหน้าด้วยเมตตานี่แหละค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันนะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะ สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ทุ่มครึ่งโดยประมาณ ทิ้งคิดคลับกับไจตนย์ วันนี้ลา พรุ่งนี้มา สวัสดีค่ะ